เรากำลังเดินทางไปที่บ้านของคุณศุภกร ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยขี้ขี้หมูอัดเม็ดของเรานะครับ ซึ่งบ้านของคุณศุภกรก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ
หลังคาสีน้ำเงินเลย
เราจะตามไป ไปดูว่าเขาใช้ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดของเราจริงๆหรือไม่นะครับ ครับ บ้านสุภวิทย์บ้านเลขที่ เก้าเก้าเก้า หมู่ แปด ตำบลชอนสารเดช อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นบ้านเจ้าของ แปลงข้าวโพดแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ตามไปดูครับ ก่อนนะครับว่าผลิตภัณฑ์แคนครูของเราเนี่ยใช้กับข้าวโพด แถวแถวเออในบริเวณนี้ได้ผลดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ
โอเค
เดี๋ยวเพิ่งบอกนะครับว่า อ่า มันเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะครับว่า เต็มเม็ดเต็มรวงแค่ไหนดูฝักใหญ่แค่ไหนครับ ขนาดนี้เลยนะครับ
ฝักจะเสมอเต็มหมด นะฮะ บอกว่าทำข้าวโพดมาเนี่ยยอมรับเลยอะ ยอมรับครั้งนี้เลยอะ เนี่ย ฝักสวยมาก แล้วน้ำหนักจะดี
ครับ
น้ำหนักดี ฝักฝักไม่ใหญ่เหมือนกับไอ้พวกแปดแปดไอ้ตองแปดอะไรพวกนั้นหรอก แต่นี่คือว่า น้ำหนักไอ้พันนี้ น้ำหนักเขาดี
ครับ
แล้วฝักจะเต็มเนี่ย
แล้วตัวเนี้ย เอาเขาใช้ปุ๋ยตัวไหนนะ
ไหน
ไอ้ตัวเนี้ยของคุณไปเจอปุ๋ยอะไรที่ไหนยังไงมา
ไม่ไม่นี่ตัวนี้
อ่า
ผมได้รับคำแนะนำจากลูกสาวผู้ใหญ่เฮงคือคุณแหม่ม
ลูกสาวผู้ใหญ่เฮงครับเอาเอาคุณแหม่ม
คุณแหม่มคุณแหม่มแนะนำมาคุณแหม่มบอกว่าคุณจ่าลองลองไปดูที่บ้านดิ
อืม
ที่บ้านปีที่แล้วที่แขกหักอ่ะหักไม่เดินเลย
ครับ
แขกหักไม่เดินเลยเลยตอนนี้ว่าอ่ะไอเรามีแนวทางอยากใช้อินทรีย์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็เข้าไปที่บริษัทนิพพานโกก็ไปเอาปุ๋ยมาบอกว่าปีนี้ใครจะขัดใจยังไงแล้วแต่ต้องใช้
อ๋อ
ปุ๋ยอินทรีย์ขี้หมูนี่ดูนั่นแหละ
โอ้เอาขี้หมูเลยนะ
ครับเอาขี้หมูเอาขี้หมูมาลงเลยบอกตัวอื่นไม่ต้องเอามาลงเพราะว่าดินเราเนี่ยเป็นดินดานอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
เดิมทีดินเนี่ยเป็นดินดานพอขุดลึกไปเนี่ยดินเนี่ยจะเป็นแค่เป็นปูนขาว
อ๋อ
เป็นเป็นดินดาน พอมาใช้ปุ๋ยขี้หมูตัวนี้ยอมยอมรับเลยดีมากๆเลยสุดยอดเลยแหละ
ครับ
เรียกว่า กับการที่ผมใช้อินทรีย์หลายๆตัวแต่อินทรีย์หลายๆตัว พอเรามาน่าดูอืมเขามีส่วนผสมไอ้พวกอิฐอิฐหินดินทรายปนเยอะ
ครับ
เพราะของเรามีอยู่แล้วไอ้พวกอิฐหินดินทรายตัวนั้นเราไม่ต้องมาปน
อ่า
เราต้องการแม่ปุ๋ยจริงๆเอาความจริงใจกับเกษตรกรไม่ต้องไปล่อกัน
ครับ อ๋อครับ
แต่ยอมรับ
แล้ว
ทำข้าวโพดมาเนี่ยจนแม่ยายพูดว่า ทำข้าวโพดมาเนี่ยไม่เคยเห็นข้าวโพดดีแบบนี้แล้วฝักเสมอกันดีจัง
โอเคแล้วตัวนี้คิดว่าหมกเม็ดด้วยเนี่ย
ไหน
หมกเม็ดไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
เอาลองแกะดูใหม่สิครับเนี่ยเออลองแกะเลยนะ
ไม่มีหมกเม็ดเลือกดูได้
โอเคเลือกดูได้
ไม่
อ่าเต็มฝักทุกเม็ด
เลือกแกะแกะฝักไหนก็ได้ครับเต็มฝักทุกเม็ด
อ่า โอเคครับ
เต็มฝักทุกเม็ดฮะเต็มฝักทุกเม็ด นะฮะเต็มฝักทุกเม็ด
อ่า
ดูได้เลยครับ
ครับผม
เต็มฝักทุกเม็ดนะฮะ เดิมขนาดนี่ขนาด กระทบแรงนะตอนแรกผมว่าจะไม่ได้ด้วย
ครับ
เรียกว่าทำใจแล้วอะเรียกว่าบอลลูกปู่โตแล้วอะพูดง่าย
<laughs>
ขอขอฝนสักเที่ยวหนึ่งให้หลวงปู่
หมด หมดแล้วใช่ไหม
หลวงปู่อ่าหลวงปู่ขอฝนขอฝนให้ให้ลูกช้างสักเที่ยวเถอะ
อ่า ครับ
กล่าวว่าพอมันแทงดอกข้างแล้วเนี่ยข้าวโพดก็จะชะงัก
ครับ
การกินปุ๋ยมันดีแต่ตอนนี้ว่าไอไอเราเชื่อไอตรงที่ว่าปุ๋ยขี้หมูเนี่ยมันค่อยๆปล่อยสารอาหาร
ครับ
มันจะสะสมตรงนั้นเองขึ้นมานะถึงแม้ว่าจะขาดฝนไปสักเกือบเกือบเดือนน่ะ
อ่า
แต่ก็โอ ได้มาแค่นี้ถือว่าโอ้โหสุด
อ่า เริ่มแล้วครับ
คุณสามารถพูดได้เลย
อืม
คุณอธิบายของคุณได้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับ ตัวเนี้ย เดิมทีผมไม่เชื่อ คุณแหม่มเข้ามาแนะนำผมบอกว่าคุณจ่าคุณจ่า
อ่า
ปีนี้คุณจ่าทำข้าวโพดคุณจ่าลองไปที่โรงงานนิพพานโกไปเอาปุ๋ยขี้หมูมาใช้จะเป็นขี้หมูขี้ไก่ก็แล้วแต่
ครับ
คุณภาพไม่แตกต่างกันเลย แต่ทุกครั้งผมจะพอนั่นเสร็จเก็บเกี่ยวทันตะวันเสร็จเราจะสั่งขี้ไก่มาใช่ไหมสั่งขี้ไก่มากองเลย
อ่าฮะใช่ใช่
กองพเนิน คันรถละเจ็ดพันแปดพันอะไรก็แล้วแต่แต่ปีนี้ขี้ไก่ผมก็ไม่ลง
ครับ
ผมไม่สั่งขี้ไก่มาเลยผมบอกว่าเอาแต่ขี้หมูปีนี้จะเอาแต่ขี้หมู
อ่าฮะ
ขี้หมูอย่างเดียวไม่ต้องเอาใช้ตัวอื่นเพราะว่าดินผมเป็นดินอ่าเป็นดินด่างเอ้ดินเนี่ยเป็นดิน
ครับ ดินดาน
คล้ายๆ หินปูนข้างล่างนะพอขุดไปประมาณสักฝ่ามือเนี่ยจะเป็นดินหินปูน
อาหารดินหินปูนครับ ครับ
แต่เชื่อไหมว่า พอมาใช้ปุ๋ยขี้หมูแล้วเนี่ย แล้วมาขนาดมา ช่วงที่ว่าฝนขาดช่วงอีกเกือบเดือนผมคิดว่าไม่ได้ข้าวโพดแล้ว ผมคิดว่ายังไงไม่ได้แน่นอนข้าวโพดปีนี้ยังไง บนถึงกับ บูชาพระบอกบอกหลวงปู่โตอ่ะ
โอ้โห เอาขนาดนั้นเอาเอาขนาดนั้น
ครับ โอ้โหก็มันเจ๊งปีที่แล้วก็เจ๊ง
ครับ
เกษตรกรเจ๊งสองปีเนี่ยจบกันแล้วพูดกันตรงๆไม่ต้องไปนั่นแล้วแต่ปีนี้กลับโอ้โหกลับได้ดีดีมากๆดีกว่าที่ทำมาหลายๆสิบปีด้วย
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
เพราะฝักฝักมันเสมอกันยอมรับเลยว่าปุ๋ยขี้หมูปุ๋ยไม่ว่าขี้หมูหรือขี้ไก่เนี่ยของโรงงานนิพพานโกเขาเนี่ยยอมรับ
ครับ
นี่คือไม่ได้มาเตี้ยไม่ได้มาหน้าอะไรนะพี่พูดกันตรงๆ
โอเค
ผมพูดตรงๆผมเป็นทหาร
เออ
ผมพูดตรงๆใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่เขา
อ่า โอเค
ตรงนั้นแต่เกษตรกรนะถ้าเกษตรกรได้ลองใช้ลองลองเปิดใจใช้ดู
ครับ
นะลองเปิดใจใช้ดูถ้าเกษตรกรไม่ไม่ไม่เปิดใจก็จะไม่รู้
ครับ
ใช่ไหมเราใช้เคมีเออะไรก็เคมีเคมี
ครับ
นั่นแหละเคมีกินเงินคุณไปเท่าไหร่
โอเค
ถ้าคุณไม่คิดจะลดต้นทุนนะแต่ทุกปีผมจะใช้แต่ขี้หมู
อ่าฮะ ครับ
ตัวอื่นไม่ไม่ต้องมานั่นแล้วขี้หมูเนี่ยผมถือว่าแค่นี้ผมสุดพอแล้วผมถือว่าสุดยอดแล้ว
อ่าฮะ ก็คงต้องต้องปีนี้ปีต่อไปและต่อต่อไป
นะ ปีต่อไป และต่อต่อไปเพราะว่า
ก็จะใช้
ผมต้องการฟื้นฟูดินไงฟื้นฟูดิน
อือฮึ ครับ
ดินเปรี้ยวดินเค็ม จะเป็นดินกรดดินด่างอะไรแล้วแต่เราต้องเอาอินทรีย์มาช่วย
ครับ
นะอินทรีย์มาช่วยแล้วมันเขียวทนเขียวนานเนี่ยพี่ลองดูดิขนาดมันเกินมาร้อยยี่สิบกว่าวันเลยเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
นะต้นต้นยังเขียวอยู่เลยนะฮะ
นะ
ต้นต้นยังเขียวอยู่เลย
โอเค ก็
ก็อยากจะให้ลองดูอยากจะให้แนะนำเกษตรกรท่านใดที่คิดเปิดใจนะก็ลองใช้ปุ๋ยนิพพานโกเนี่ย
ครับ
ปุ๋ยเคมีจะเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยขี้ไก่แล้วแต่ถึงแม้ลูกหนึ่งจะสี่สิบโล ทำไมลูกถึงสี่สิบโลที่ผมศึกษาดูว่าเออของเขาแม่ปุ๋ยทั้งหมดเขาไม่มีอิฐหินดินทรายไปปั้นก้อน
ครับ
นะไม่ได้ปั้นก้อนมาเป็นเม็ดอะไรงี้ ไม่ต้องไปห้าสิบโลเอาสี่สิบโลที่ว่าคุณภาพสูงเนี่ย
ครับ ครับ
โอเคแล้วครับนั่นแหละ
โอเค ครับก็ต้องขอบคุณขอบขอบคุณสำหรับคำแนะนำและคำคำติชมอ่านะฮะ
ครับ ครับครับครับ ยังไงผมก็อยากจะฝากนะฝาก ท่านผู้บริหารนะของบริษัทนิพพานโก
ครับ
อยากจะให้ดีขึ้นขึ้นไปนะ
ครับ
ปรับปรุงคุณภาพดีขึ้นขึ้นไปนะฮะ นะครับ
ครับผมก็นี่นี่คือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ แคนการู
แคนกะลู
ขี้หมูอัดเม็ดขี้ไก่อัดเม็ดต้อง
แคนกะลู
แคนการูครับ
แต่สิ่งสำคัญก็ฝากขอขอบคุณคุณแหม่มนะที่มาแนะนำที่มาแนะนำ นะฮะเพราะเพราะคุณแหม่มทำไร่เยอะสองร้อยกว่าไร่
เห็นนะ ครับผม
มาแนะนำครับ
ก็ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ ดูต้นเตี้ยๆนี่นะดูต้นเตี้ยๆที่ว่าหน้าตายไหมไม่น่าได้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่น่าได้ กลับได้อะนะ
อ่า แล้วเม็ดเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
เนี่ย ไม่ไม่ไม่น่าได้อะ กลับได้อะ
อือหือ
มันมันน่ามันน่ามันน่าจะตายแล้วอะ
ครับไม่ฟันหลอด้วยนะครับ
นะ อ่าจะถอนแถวเนี้ยทั้งแถวเนี่ยเดิมทีเนี่ย เดิมทีแถวเนี้ยทั้งแถวจะจะตัดให้วัวกินแล้ว ถามว่าถามคนทำจริง
อ่า
เออให้ให้วัวกินดีมั้ง กะก็กะว่ามันมันตายแล้วไงกะว่ามันตายแล้วอย่างไรมันก็ตาย
อื ม เม็ดก็ยังใหญ่เหมือนเดิม
เม็ดใหญ่เหมือนเดิม
อ
ได้เหมือนเดิมื
ม
เนี่ย
โอเคต้นต้นสูง
เนี่ยก็
สูงไม่สูงมากนะพี่
ต้นไม่สูงเพราะว่าต้นพวกนี้เดิมทีผมจะไปตัดตัดไปให้วัวกิน
ครับ
ผมคิดว่ายังไงมันก็ตายไม่ ไม่รอดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่รอดหรอกกลับได้อะ กลับได้ผลผลิตอะ
ครับ
มันน่าเชื่อไหมนะ เนี่ยมันน่าเชื่อแต่ตอนนี้ว่ามันก็อยู่ที่ดุลพินิจแล้วนะแต่ผมพูดพูดความจริงแล้วแต่
<laughs> ครับถ้าอยากจะรู้อยากว่าเป็นยังไงก็ต้องเอาไปใช้เอง
ตรงนี้ อ่า ครับ ก็ลองไปใช้เอง
ครับผม
เกษตรกรนะเกษตรกรที่ ฝังใจกับเคมีหรืออะไรแล้วแต่ ลองเปิดใจใช้ปุ๋ย แข่งแข่งกระลูแข่งกระลูเนี่ยของบริษัทนิพพานาโกเนี่ย ของเขาเป็นแม่ปุ๋ยทั้งหมด นะก็อยากจะให้เกษตรกรลอง ลองทดลองใช้ดู นะ เราไม่ต้องไปใช้เคมีแต่ถ้าจะใช้เคมีผสมเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยอย่าเกินแปดโลนะถ้าใช้ปุ๋ยนิพพานาโกนะ ไร่อย่าเกินแปดโล เพราะว่ามันจะเกินไปแมลง
เพราะอะไรครับ อ๋อมันจะแรงอ๋อ
ครับแรงแรงเกินไป นะฮะ
โอเคครับ
ครับ และไอ้ถ้าเกิดอย่างเฉพาะอ้อยเนี่ยใครเกษตรกรที่ทำอ้อยเนี่ยถ้าไปใช้เกินตามใช้เคมีเกินตามกำหนดเนี่ยลำอ้อยมันจะแตกเห็นชัดเลย
อืม
นะ สำหรับคนที่ทำอ้อย ก็อยากจะแนะนำเกษตรกร ลองเปิดใจใช้ดูแหมปุ๋ยเคมีเข้ามาประเทศไทยปีอะไรปีหนึ่งสองเรายังเปิดใจใช้เลยใช่ไหมเรายังเปิดใจใช้ได้เลยและนี่ปุ๋ยของเราเองอ่ะประเทศไทยเราผลิตเอง
ครับผม อ่าครับผม
นะเป็นการแข่งขันทางด้านธุรกิจในเรื่องปุ๋ย การแข่งขันตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพ มันต้องให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปที่ว่าเกษตรกรประทับใจ นั่นแหละ
ลดปุ๋ยเคมีลง
ลดปุ๋ยเคมีโอ้โห
ลดต้นทุนก็จะลดลง
เคมีเคมีงานเนี้ยการันตีเคมีไม่ได้กินผม
อ่าโอเค
ไม่ได้กินผมเลย รับประกัน
อ่า
ผมหักดิบเลยเหมือนกับถ้าเป็นคนคนป่วย จริงๆตามหลักการเขาห้ามหักดิบแต่ผมหักดิบเลย เพราะผมดูในเคสของเคสที่ส่วนผสมของปุ๋ยนั่นแล้วผมหักดิบเลย
อืม อ่า
ไม่ต้องมาใช้เคมี ครับ
โอเคครับอันนี้ใช้ในไร่ละกี่กระสอบครับพี่
ไร่ละสองกระสอบ
สองกระสอบ
ครับ
ช่วงช่วงไหนครับวิธีการใช้
อ่าผมใช้ช่วงที่ว่า ไถแปรช่วงแปร แปรเที่ยวหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
ช่วงแปรเที่ยวแล้วพอข้าวโพดสูงประมาณได้ถ้าหัวเข่าผมก็หว่านตามร่องอีกเที่ยวหนึ่ง
หว่านตามร่องเลย
อ่าหว่านตามร่องอีกเที่ยวหนึ่ง
อ๋อโอ
หว่านตามร่องไอ้เราคิดว่าอืมมันจะซึมไหมมันมันจะซึมไหมแต่มันซึม
เคครับ
มันซึม
ครับผม
ครับนั่น
โอเคครับ
คุ้มค่าไล่สองกระสอบ
ครับผม
ครับ
บ้านบ้านหลังนี้นะครับ บ้านคุณสุภบิทนะครับบ้านเลขที่เก้าเก้าเก้าหมู่แปด ชอนสารเดชครับ เดี๋ยวเราจะเคาะประตูเรียกเจ้าของบ้าน
เฮ้ยเฮ้
พอดีตามล่าหาผลผลิตครับ
เฮ้
อ๋อครับครับ
ก็ก็ใช้ขี้หมูตัวนี้ขี้หมูเนาะ
ขี้หมูขี้หมูขี้หมู
ครับผม
ลงขี้หมู
อ๋อ ในที่ประมาณกี่ไร่ฮะ
รวมทั้งหมดประมาณ ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ประมาณยี่สิบไร่
แต่อันนี้ก็อันนู้นอีก หกงาน
แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอกระทบแรงเนาะ
กระทบแรง
ปีนี้กระทบแรงไหมฮะ
โดนโดนโดน
แต่ผลผลิตประมาณนี้
ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว
โอ้โหพอใจแล้วนะฮะ
โอเคแล้วพอใจแล้วครับครับ
อ๋อ
นั่นแหละ ก็ลองใช้ดู
ก็เลยโดนใจเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
โดนโดนโดนนี่โดนแล้ว
โดน เอาเพราะฉะนั้น
พอใจแล้วมันต้องใช้ปุ๋ยตัวอื่นแล้ว
เออไม่ต้องแล้วเนาะ
ไม่ต้อง
เอาตัวนี้แหละโอเค
ยังเคี้ยวไม่หายเลยเนี่ยว่าจะตัดแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ก็คงจะตัดได้มั้งเนี่ย
แต่ดูมันยังเขียวสดอยู่
มันสดตะลิม ตรงกลางรู้สึกมัน เริ่มแห้งมั่งแล้วล่ะ
แต่ ที่สอบถามดูสอบถามดูว่าดีกว่าทุกปีที่ทำ ดีกว่าอัดเคมีดีกว่าเยอะ
ผมยังไม่เชื่อ เขา เขาบล็อกบล็อกไว้ป่ะเขาบอกให้พูดด้วยป่ะเนี่ยดีกว่าเขาบอกดีกว่า ดีกว่าจริงหรือเปล่าฮะ
ดีกว่า
ดีกว่าจริงนะครับตัวนี้ไม่มีการ
ดีกว่า
เตรียมกันนะครับเขาบอกดีกว่าจริงๆนะครับ
ไม่ ไม่มีไม่มี เดินดูได้เลยเนี่ย <laughs> จะไปคันเดินดูทุกร่อง
ครับ ก็ดีใจฮะเห็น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 ภาพที่ออกมาสวย
ดูดีอ่ะ ทุกปีไม่อย่างนี้หรอก
ครับ
แล้วมันโดนกระทบแรงมันกระทบแรงโอ้โห คิดว่าดีกว่านี้อีก
นี่กระทบแรงเกือบเดือนมั้ง
โอ้นาน
นะนะ
นานตอนก่อนออกดอกหัวน่ะ
เออกระทบแรงนาน
แต่ยังไง แต่แต่ยังไงคิดว่าคุ้มคุ้มค่ากับการลงทุนเนาะ
น่าจะคุ้ม
นะ
พอลงทุนไม่เท่าไหร่
อืม ต้นสูงฝักออกเสมอกันเลย นะครับ อืมยังเขียวอยู่อันนี้อายุกี่วันแล้วครับพี่
ร้อย รู้สึกว่าจะร้อยห้าวันแล้วน่ะ
ร้อยห้าวันนะครับ
ใช่
อืม โอ้โห ฝักเต็ม นี่นี่สุ่มแกะเลยใช่ไหมพี่ สุ่มแกะเลย
สุ่มเลยไม่ต้องเลือก
<laughs> ครับ
ไม่ต้องเลือก
อือหือ
ไปแกะอีกสองฝักดู
ครับ อ่ะลองสุ่มดู
เนี่ยที่จัดที่จัดฝักจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าตรงนั้นที่จัด
ครับ
อย่างที่จัดฝักเสมอกัน
ทีจัด
ที่จัดเนี่ยอย่างที่จัดเลยเนี่ย
อืม
ที่เกินเนี่ยดูด้านต้นเนี่ย
เนี่ยครับ ต้นห่างประมาณคืบหนึ่งเองเนอะ
อ่าใช่
ครับ อ่าลองดูกัน
เนี่ยเนี่ยที่จัด
นี่
พอนี้ก็พอใจแล้ว
อือหือ
ที่จัดนะ
ฝักหนึ่งก็คืบหนึ่งเลยนะครับ
จะพอคืบคืบ มึงฝักก็ถึง
ครับ อือหือ
ที่จัด แล้วเขาก็เกือบอย่างนี้กันเลยเนี่ย
ครับ
ฝักจะมีเป็นรุ่นเนี้ยเยอะ
อืม
ผมที ทีที
โอ้โห แกะฝักไหนก็เม็ดแน่นทุกเม็ดเลย
แน่นแน่นแน่น
โอ้โห
เนี่ยสี่ฝักสี่ฝักมันโลกว่าเนี่ย
ครับ ครับผม
นั่นแหละ เดี๋ยวคงเกี่ยวแล้วล่ะพรุ่งนี้แน่
พรุ่งนี้ อืม เดี๋ยวต้องลองแกะดูซะหน่อย
แกะดิแกะแกะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
แกะแล้วก็
โอ้โห
ฝักนี้ไม่เต็มเลยมันที่จะ
โอ้โห เต็มเม็ดเลยนะครับ
นี่ก็หักแล้วยกเดียวแล้ว
อือหือ โอ้โหครับ
นี่แหละครับ เป็นผลงานของแกงกะรูขี้หมูอัดเม็ดครับ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า
Tell me what I was up.
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรง มาฉุด
Aim for them stars, shoot for the stars, man.
เรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
That's exactly where I'm going.
ต้อง ลองดู ต้องลองดู
She's my aeroplane. Best believe I got my ticket to ride.